ทั้งหมดนะครับไม่ว่าท่านจะเลือกตำแหน่งไหนก็ตามนะท่านสามารถรับรายได้5ช่องทางรวยนะมาดูครับช่องทางที่1ครับก็คือใครที่ชอบขายครับจัดจำหน่ายขายปลีกสามารถสร้างรายได้ 25 ถึง 100% ในส่วนของคนที่ชอบขายนะครับบางท่านก็เก่งมากในเรื่องการขายทางที่2ก็จะมีทางเลือกให้ท่านบางคนก็ไม่ชอบที่จะขายแต่เราก็ยังมีทางเลือกในเรื่องของการแนะนำหรือค่า Fast Start Bonus ตรงนี้เป็นค่าแนะนำนะครับกินดีแล้วบอกต่อนะครับด้วยการที่เราแบบกินแล้วเกิดความประทับใจแล้วก็ส่งต่อความประทับใจง่ายๆนะครับ เป็นการขายครับแต่เป็นการขายไอเดียครับทางที่2คือค่าแนะนำตรงนี้ก็คือชั้นลูก 20% ชั้นหลาน 20% ไม่พอครับชั้นเหลนอีก 10% ครับตรงนี้นะครับรวมๆรับอยู่ที่ 50% ในส่วนของ Fast Start Bonus หรือค่าแนะนำทางที่3ก็จะเป็นค่าการตลาดหรือว่าค่าบริหารทีมครับทีมอ่อน 30% ครับเปรียบง่ายๆก็คือ weak นะครับ 30% แล้วก็ทีมแข็งครับ strong นะครับตรงนี้ก็คือ 20% ตรงนี้จ่ายสูงมากครับรวมแล้วรับก็ 50% เช่นกันนะครับรายได้1 2 3นะฮะจะเป็นรายได้ของแผน A พอครับหลายๆท่านมีในเรื่องของรายวันที่ท่านรับนะทุกวันอยู่แล้วที่บริษัทคำนวณให้ นะทางบริษัทก็ยังมีรองรับในเรื่องของรายเดือนหรือว่าแผน B อีกทีหนึ่งที่4ก็คือนะ รายเดือนครับ หรือที่เรียกง่ายๆครับ matching bonus ครับอันนี้เป็นรายได้แผน B ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราแนะนำเป็นลูกตรงหรือเราอุปถัมภ์ตรงนะ เราก็จะมีรายได้ทางที่4ครับก็คือชั้นได้ของ ตรงของเราครับนะครับลูกตรงลูกตรงนี้ 10% ครับคำนวณจากรายได้ทั้งเดือนของเขานะครับไม่ได้ไปหักหัวคิวอะไรนะครับเราช่วยให้ทีมมีรายได้ลูก 10% แล้วก็ชั้นอัน เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับนี่ก็รวมรับอยู่ที่ 20% ได้แผน B ทางที่4นะครับหรือที่เรียกว่าโบนัสรายเดือนหรือ matching bonus ได้ทางที่5เป็นรายได้นะที่เลเวล20 ชั้นลึก ตรงนี้จ่าย นะครับต่อหนึ่งรหัสจ่ายสูงสุดนะครับ roll up ตัวนี้ครับ roll up 20 ชั้นลึกครับ ต่อหนึ่งรหัสครับจ่ายสูงสุดถึง 41.9 ล้านบาท ท่านค่อยมาศึกษาอีกทีในเรื่องของรายได้ที่มันมากขนาดนี้ หลักๆสรุปง่ายๆก็คือ จะเลือกตำแหน่งไหนก็ตามแพ็กเกจไหนก็ตาม ใน ระบบแผนการตลาดของบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ที่ท่านให้ท่านเลือก4ตำแหน่ง ท่านสามารถสร้างรายได้ ทั้งหมด 5 ช่องทางเลย นะครับทางที่ 1 สรุปนะครับ ขายปลีกคนที่ชอบขายนะครับ ทางที่ 2 ก็คือค่าแนะนำ ทางที่ 3 ก็คือโบนัสบริหารทีมวิกสตองครับ ทีมอ่อนนะครับ 30% ทีมแข็ง 20% นะรายเดือนคือ matching bonus อีกนะครับ ให้ท่านอีกก็คือชั้นลูก 10%ชั้นหลานนะครับหลาน 5% ชั้นเหลน 5% นะครับ ตรงนี้ก็นะรวมๆรับ 20% ในเรื่องของ matching bonus นะและทางที่ 5 เราอาจจะไม่ได้แนะนำอุปถัมภ์ตรง แต่ว่ารายได้ทางที่ 5 นี่คือขอแต่อยู่ใต้ frontline นะ line of sponsor หรือไม่ใต้ under นะครับของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็น upline มาต่อให้ท่าน หรือว่าท่านแนะนำตรงก็ตามครับ ตรงนี้ 20 ชั้นลึกจ่ายให้ท่านสูงสุด 41.9 ล้านต่อ 1 รหัส นะการตลาดของบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ One Code One World นะฮะ